เพิ่งรู้นะครับว่าโคราชก็มีเป็ดย่างอร่อยๆแล้วก็ราคาถูกมากนะครับนี่ครับอย่างที่เห็นนี้ตัวละสองร้อยห้าสิบเองนะครับแล้วก็ตูดนี้โอ้โหแบบให้ย่างกรอบๆนะครับต้องบอกว่าสุดๆนะครับ ชอบมากนะครับตูดเป็ดแล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะครับที่ชอบมากก็คือคอนะครับดูครับโอ้โหย่างแห้งๆนะครับที่นี่ร้านนี้นะครับอยู่ทางไป ชัยภูมินะครับเลยจองหอไปตรงข้ามศูนย์เยาวชนนะครับ ต้องบอกว่าราคาถูกมากนะครับลองไปชิมดูได้นะครับใครผ่านไปทางนั้นนะครับเป็ดแซบโคราชานะครับนี่ตัวใหญ่ๆนะครับเป็นเป็ดเป็นเป็ดเชอรี่นะครับใครชอบเป็ดใครชอบแนวนี้ก็ไปตามกันได้นะครับเป็นกับข้าวก็ได้นะครับเป็นกับแกล้มก็ดีนะครับต้องสั่งให้เขาย่างให้กรอบๆนะครับถ้ากรอบๆมันจะไม่เหนียวนะครับมันจะอร่อยมากนะครับกินกับน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มที่สูตรเฉพาะของเขานะครับต้องบอกว่าอร่อยมาก นี่ครับตอนนี้ผมก็จัดทั้งคอทั้งตูดไปเลยนะครับส่วนตัวก็